นี่คือเรื่องจริงที่สะเทือนไปทั้งประเทศอังกฤษและอินเดีย มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอใฝ่ฝันถึงการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่รออยู่กลับเป็นกับดักที่ถูกวางไว้อย่างพิถีพิถัน เธอขึ้นเครื่องบินไปประเทศอินเดียพร้อมกับแม่สามีของเธอ แต่การเดินทางครั้งนี้กลับกลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้าย โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มารับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมกันที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า เรามาทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันค่ะ สุรจิตคออัตวาน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมืองโคเวนทรี ประเทศอังกฤษ ในครอบครัวเชื้อสายซิก สุรจิตเติบโตในวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างวิถีของคนอังกฤษยุคใหม่ กับวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ครอบครัวอินเดียจำนวนมากยังคงรักษาไว้ สุรจิตเป็นคนที่ฉลาด สดใส ร่าเริงและเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป เธอใฝ่ฝันถึงอนาคตที่กว้างไกล อยากทำงาน อยากสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะนั้นสุรจิตอายุ สิบหก ปี พ่อและแม่ของเธอเริ่มมองหาผู้ชายที่จะสามารถแต่งงานกับเธอ และในช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขาพบกับผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีเขาชื่อสุขเดฟซิงอัตวาน ซึ่งเขาอายุมากกว่าเธอถึง สิบ ปี แม้ว่าสุรจิตไม่ต้องการแต่งงานกับเขา แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้ เพราะครอบครัวของเธอเชื่อว่าเธอจะยังคงมีความสุขเหมือนเดิมในชีวิตหลังจากแต่งงาน ซึ่งในขณะนั้นครอบครัวส่วนใหญ่ในหมู่บ้านหลายแห่งในอินเดีย มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม และควบคุมดูแลผู้หญิงอย่างเข้มงวดตั้งแต่อายุยังน้อย โดยมักจะไม่อนุญาตให้พวกเธอออกจากบ้าน นอกจากนี้ผู้หญิงมักจะถูกแต่งงานในช่วงวัยรุ่น หรืออายุ ยี่สิบ ต้นๆ ก่อนแต่งงานสุรจิตได้พบกับสุขเดฟและครอบครัวของเขาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากแต่งงานเธอได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวของสามี สุรจิตเริ่มมองเห็นความจริงที่ว่าการตัดสินใจทั้งหมดภายในบ้านต้องเป็นไปตามความปรารถนาของแม่สามีเท่านั้น สามีของเธอจะไม่ตัดสินใจใดๆโดยไม่ปรึกษาแม่ของเขา คำสั่งของบาจันคออัตวานถือเป็นที่สิ้นสุด เธอจะเข้มงวดกับทุกคนยกเว้นลูกๆของเธอเอง ครอบครัวของสามีสุรจิตมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ซึ่งประกอบด้วย บาจันคออัตวาน แม่ของสามี ฮาเดฟ อัตวาน พี่ชายของสามี สุขเดฟ ซิง อัตวาน สามีของสุรจิต และลูกสาวคนเล็กของบาจันคอ หลังจากที่สุรจิตแต่งงาน เธอก็กลายเป็นสมาชิกครอบครัวอัตวาน โดยครอบครัวอัตวานอาศัยอยู่ทางตะวันตกของลอนดอน สำหรับหลายคนการแต่งงานอาจเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สำหรับสุรจิตคือการปิดกั้นอิสระ จากวัยรุ่นที่สดใส เธอต้องกลายเป็นภรรยาที่ต้องอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบ เธอต้องทำงานบ้านทุกอย่าง เธอต้องซักเสื้อผ้าให้แม่สามีและสามี ทำความสะอาดภายในบ้าน เธอต้องทำงานบ้านตามคำสั่งของแม่สามีตลอดทั้งวัน ถ้าสุรจิตทำงานบ้านผิดพลาด แม่สามีของเธอก็จะโกรธเธอมาก ยิ่งไปกว่านั้น ทุกครั้งที่สุรจิตพูดโต้เถียงแม่สามีแม้แต่นิดเดียวต่อหน้าสามีของเธอ สุขเดฟจะทำร้ายเธออย่างรุนแรง จนสุรจิตต้องไปนั่งร้องไห้ในห้องเพียงคนเดียว หลายคนที่กำลังฟังเรื่องนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมสุรจิตถึงไม่ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของเธอ ซึ่งในความเป็นจริง สุรจิตเคยแสดงร่องรอยการถูกทำร้ายให้ครอบครัวเห็นหลายครั้ง แต่เธอได้รับคำตอบกลับมาว่า ให้เธอเงียบๆกับเรื่องนี้ และบอกกับเธอว่าถ้าเธออดทน สักวันหนึ่ง เธอจะชนะใจแม่สามี แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง เรื่องนี้ทำให้สุรจิต หญิงสาวที่ยิ้มแย้ม และมีแต่ความสุขอยู่เสมอ แต่วันนี้ทุกอย่างของเธอกลับต้องพังทลายลง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฮาเดฟ พี่เขยของสุรจิตก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อ ซาจิต เธอเป็นหญิงสาวที่เรียบง่าย เชื่อฟังครอบครัวและไร้เดียงสามาก แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากแต่งงาน เธอก็ได้เรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับครอบครัวอัตวาน เพราะบาจันคออัตวานเริ่มปฏิบัติต่อลูกสะใภ้ทั้งสองคนของเธอแบบเดียวกัน เธอเริ่มเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ เธอให้ลูกสะใภ้ทั้งสองคนคือสุรจิตและซาจิต ปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวดแบบเดียวกัน พวกเธอทั้งสองคนต้องทำงานบ้านตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำ หน้าที่ของพวกเธอได้แก่การทำอาหาร การทำความสะอาด และการเชื่อฟังสมาชิกทุกคนในครอบครัว ลูกสะใภ้ไม่ได้ถูกปฏิบัติเหมือนลูกสะใภ้อีกต่อไป ในบทความหนึ่ง ซาจิตเล่าให้ฟังว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อเธอและสุรจิตตั้งครรภ์ทั้งคู่ พวกเธอไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลย หลังจากนั้นไม่นาน พวกเธอก็ได้ให้กำเนิดบุตรคนละคน แต่พฤติกรรมของบาจันคอก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย ถ้าหากลูกๆของพวกเธอร้องไห้ ลูกสะใภ้ก็จะโดนดุ ไม่เพียงเท่านั้น พอลูกๆของพวกเธอโตขึ้น ลูกของพวกเธอจะถูกสอนให้เรียกย่าว่าแม่ เพื่อไม่ให้คนภายนอกรู้สึกว่าลูกสะใภ้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ด้วย ภายนอกครอบครัวอัตวานเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เคร่งศาสนาและน่าเคารพนับถือ พวกเขามักจะพบปะผู้คนด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวอัตวานจะไม่ยอมให้ใครเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านของพวกเขา สุรจิตต้องอดทนต่อการโดนต่อว่าจากสามีและแม่สามีของเธอ แม้จะถูกทำร้าย แต่สุรจิตก็ไม่ยอมแพ้ เธอยังคงเผชิญหน้ากับแม่สามีและสามีของเธอ แต่ผลที่ตามมาก็คือ เธอถูกปฏิบัติอย่างเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันหนึ่ง สุรจิตตัดสินใจว่าเธอจะออกจากบ้านไปหางานทำ เพื่อที่เธอจะได้รู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น หลังจากที่เธอได้ลองทำงานหลายที่ ในที่สุดเธอก็ได้งานเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่สนามบินฮีทโธรว์ในลอนดอน หลังจากที่เธอได้เริ่มทำงานด้วยบุคลิกที่เป็นมิตรและอ่อนโยน สุรจิตได้เพื่อนใหม่มากมาย และเธอมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น การอยู่ร่วมกับเพื่อนๆทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้น เธอยังซื้อเสื้อผ้าและซื้อเครื่องสำอางสไตล์ตะวันตก เธอได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของเธอกลับส่งผลกระทบต่อสามีและแม่สามีของเธอ สุขเดฟเริ่มรู้สึกว่าสุรจิตไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไป เขามักจะทะเลาะกับเธอด้วยข้ออ้างมากมาย และแสดงความสงสัยในตัวเธอ บรรยากาศภายในบ้านเริ่มแย่ลงทุกวัน แต่ทุกอย่างกลับแย่ลงไปอีก เมื่อในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สุรจิตในอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเริ่มเบื่อหน่ายกับการทะเลาะกันตลอดเวลา สุรจิตตัดสินใจออกจากบ้านพร้อมกับลูกสาววัยสามขวบของเธอ แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา สุขเดฟซิงตามหาสุรจิต และในตอนนี้เขาก็ได้พบเธอ เขาก็ทำร้ายเธออีกครั้ง เขากล่าวชัดเจนว่าหากสุรจิตไม่กลับมา เขาจะไม่สามารถให้เธออยู่อย่างสงบสุขได้ ถึงแม้ว่าสุรจิตจะตกลงกลับไปอยู่กับสุขเดฟ แต่เธอได้ตั้งเงื่อนไขไว้ว่า เธอไม่สามารถอยู่บ้านเดียวกับครอบครัวอัตวานได้อีกต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คราวนี้สุขเดฟเห็นด้วย เขาสัญญาอีกว่าไม่นานพวกเขาจะได้อยู่บ้านหลังใหม่กัน จากนั้นสุขเดฟก็ได้พูดคุยกับแม่ของเขา ซึ่งต่อมาบาจันคอได้ซื้อบ้านหลังข้างๆให้กับลูกชายของเธอ ทั้งสุรจิตและสุขเดฟอาศัยอยู่ในบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวอัตวาน แต่ความสงบนี้ก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในตอนนี้สุรจิตมีความสุขกับงานของเธอที่สนามบิน เธอเริ่มพึ่งพาตัวเองและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่สิ่งนี้ก็เริ่มรบกวนความรู้สึกของสุขเดฟ ซึ่งเขาสงสัยว่าภรรยาของเขากำลังพูดคุยกับผู้ชายคนอื่น ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สุรจิตได้ตั้งครรภ์อีกครั้งและให้กำเนิดลูกชาย แต่สุขเดฟเขาปฏิเสธที่จะรับเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา โดยเขาตั้งคำถามว่าใครคือพ่อที่แท้จริงกันแน่คำพูดของสุขเดฟทำให้สุรจิตเจ็บปวดอย่างมากเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สุขเดฟเท่านั้นที่ได้ตั้งคำถามครอบครัวทั้งหมดของเขากำลังมองเธอด้วยความสงสัยแม้ว่าเธอจะพยายามหลายครั้งเพื่อพิสูจน์ความจริงแต่ไม่มีใครยอมฟังเธอเลยหลังจากที่เธอต้องทนกับความรุนแรงจากสามีและญาติฝ่ายสามีเป็นเวลานานเพราะเหตุนี้เธอจึงต้องการใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่เธอทำงานที่สนามบินสุรจิตได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าของเธอที่รับฟังเธอและปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพเขาพูดคุยกับเธอด้วยความรักความห่วงใยและในไม่นานสุรจิตก็ตกหลุมรักเขาในระหว่างนั้นสุขเดฟเขาก็เริ่มติดตามสุรจิตเขาแอบตามไปที่ทำงานทุกครั้งที่เธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขาก็จะแอบติดตามเธอในไม่ช้าสุขเดฟก็รู้เรื่องของสุรจิตสุขเดฟยังได้เล่าเรื่องนี้ให้กับบาจันคอแม่ของเขาและฮาเดฟพี่ชายของเขาอีกด้วยตอนนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภรรยานอกใจครอบครัวอัตวานรู้สึกว่าสุรจิตทำให้เกียรติยศของครอบครัวอัตวานต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกเขาจึงตัดสินใจว่าเธอจำเป็นต้องได้รับบทเรียนแต่เมื่อสุขเดฟได้พูดคุยเรื่องนี้กับสุรจิตทำให้เธอรู้ว่าทุกคนรู้เรื่องของเธอแล้วทำให้ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สุรจิตได้ขอหย่ากับสุขเดฟแต่สุขเดฟและบาจันคอไม่ยอมรับการตัดสินใจของเธอซึ่งสุรจิตรู้อยู่แล้วว่าสามีของเธอที่ได้รับอิทธิพลมาจากแม่ของเขาจะไม่ยอมรับการหย่าในครั้งนี้จนกระทั่งวันหนึ่งในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีการประชุมกันที่ห้องนั่งเล่นของบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวอัตวานขณะนั้นสุรจิตไม่อยู่บ้านการประชุมกันครั้งนี้ประกอบด้วยบาจันคอสุขเดฟซิงอัตวานฮาเดฟอัตวานลูกสาวคนเล็กของบาจันคอและซาจิตน้องสะใภ้ของสุรจิตก็ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้เช่นกันในขณะที่ทุกคนกำลังดื่มชาอยู่นั้นบาจันคอบอกกับทุกคนว่าสุรจิตทำให้ชื่อเสียงของครอบครัวเราเสื่อมเสียเราต้องกำจัดเธอฉันได้คุยกับคนในอินเดียที่สามารถกำจัดสุรจิตและเขาจะทำให้ไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ทุกคนที่อยู่ภายในการประชุมเห็นชอบกับความคิดของบาจันคอรวมถึงสุขเดฟซิงสามีของสุรจิตในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีคนคนหนึ่งเมื่อได้ยินเรื่องนี้ซาจิตก็รู้สึกกลัวมากเธอได้ยินสิ่งที่แม่สามีของเธอพูดเธออยากจะเล่าทุกอย่างให้สุรจิตฟังแต่ด้วยความที่เธอกลัวมากๆจนไม่สามารถพูดอะไรกับสุรจิตได้ตรงๆในวันรุ่งขึ้นซาจิตเธอรู้สึกประหลาดใจ เมื่อแม่สามีของเธอเรียกเธอและสุรจิตมา และบอกว่าจะมีงานแต่งงานสองงานที่บ้านญาติของเราในอินเดีย ฉันต้องการไปร่วมงานทั้งสองงาน ความปรารถนาในใจของฉันคือให้สุรจิตเดินทางไปกับฉัน เพราะตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ในฐานะแม่สามีและลูกสะใภ้ก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันนอกเมืองเลย นอกจากเรื่องนี้ บาจันคอยังบอกกับสุรจิตด้วยว่า เมื่อเรากลับมาถึงลอนดอน เธอสามารถหย่ากับสุขเดฟได้ ในตอนนั้นเธอรู้สึกมีความสุข สุรจิตคิดว่าในที่สุดเธอก็จะได้หย่าและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระสักที แต่สุรจิตไม่รู้เลยว่าการเดินทางจากลอนดอนไปอินเดียในครั้งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเธอกำหนดการเริ่มเดินทางออกจากลอนดอนในวันที่ สาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และพวกเขาควรจะอยู่ในอินเดีย สองสาม วัน เพราะต้องไปงานแต่งงานสองงานในรัฐปัญจาบของอินเดีย และจะเดินทางกลับมาในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อวันเวลาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความวิตกกังวลของซาจิตก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันซาจิตได้พูดคุยกับฮาเดฟสามีของเธอว่าเขาควรห้ามแม่ของเขาไม่ให้ทำเช่นนี้ แต่ฮาเดฟก็พูดชัดเจนว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เงียบไว้ ซาจิตรู้ว่าถ้าเธอบอกสุรจิตไปตรงๆ และหากข่าวนี้ไปถึงบาจันคอหรือสุขเดฟสามีของสุรจิต เธอก็อาจจะเป็นอันตรายได้ และเพียงไม่กี่วันก่อนที่สุรจิตจะขึ้นเครื่องบิน ซาจิตก็ออกจากบ้านของเธออย่างเงียบๆ เธอเดินไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ห่างไกลโดยไม่บอกใคร ซาจิตได้โทรแจ้งเหตุกับหน่วยงานการป้องกันอาชญากรรม เธอเล่าเรื่องราวการประชุมที่มีการวางแผนการฆาตกรรม เธอยังบอกเที่ยวบินแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย ซาจิตตัดสินใจที่จะไม่หยุดเพียงแค่นั้น ในวันเดียวกัน ซาจิตส่งจดหมายนิรนามไปยังสถานีตำรวจท้องถิ่น โดยเนื้อหาในจดหมายนั้น เธอเขียนจดหมายเกี่ยวกับการประชุมในวันนั้น เขียนคำอธิบายอย่างละเอียดว่ามีใครเข้าร่วมบ้าง มีใครพูดอะไรบ้าง เธอยังได้บอกสถานที่พักในอินเดียอีกด้วย และขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการในทันที อย่างไรก็ตาม ซาจิตไม่ได้ระบุชื่อในจดหมายของเธอ เพราะบางทีเธออาจจะกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปก็ได้ ในเช้าวันที่ สาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สุรจิตเดินออกมาพร้อมกับลูกสองคนของเธอ ลูกสาววัยเจ็ดขวบ และลูกชายวัยเก้าเดือน แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง ว่าบางทีชีวิตอาจจะได้ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ ซาจิตเมื่อเห็นทั้งคู่ออกจากบ้าน เธอจึงรีบตรงไปที่ห้องนอนของเธอ เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ในใจของเธอหวั่นเกรงว่าสุรจิตอาจจะไม่มีวันกลับมา เธอพยายามทำทุกวิถีทางที่เธอจะสามารถทำได้ แต่เธอก็ไม่ได้รับการตอบรับจากเจ้าหน้าที่คนใดเลย ต่อมาในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด วันที่สุรจิตต้องกลับมาที่ลอนดอน แต่ทว่าบาจันคอกลับมาที่สนามบินเพียงลำพัง สุรจิตไม่ได้อยู่กับเธอ เมื่อเห็นสิ่งนี้ ซาจิตรู้สึกใจหาย เธอถามแม่สามีด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัว แม่คะ สุรจิตอยู่ไหนคะ บาจันคอตอบอย่างไม่ใส่ใจมากนัก โดยบอกว่าสุรจิตเธอเริ่มชอบปัญจาบมาก เธออยากอยู่ที่นั่นอีกสักสองสามวัน แต่ซาจิรู้ดีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อผ่านไปอีกไม่กี่วัน พ่อของสุรจิตได้รับข้อมูลว่าลูกสาวของเขาเดินทางไปที่อินเดียในวันที่สามธันวาคม แต่เมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม มีแต่แม่สามีที่กลับมา ลูกสาวของเขาไม่ได้กลับมาด้วย เขาตกใจมากเช่นกัน เขายังตั้งคำถามว่าลูกสาวฉันอยู่ไหนล่ะ แต่บาจันคอได้แต่งเรื่องราวให้พ่อสุรจิตฟังว่าสุรจิตได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งในอินเดีย แล้วเธอก็หนีไปกับเขา สุขเดฟก็โกหกเรื่องเดียวกันซ้ำอีกว่า เมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้คุยกับสุรจิตทางโทรศัพท์ เธอบอกว่าตอนนี้เธอไม่สนใจลูกๆแล้ว เธอแค่อยากอยู่กับผู้ชายคนนั้น แต่พ่อแม่และพี่น้องของสุรจิตรู้ว่าเธอไม่มีทางทำแบบนั้น ด้วยเหตุนี้ทำให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จากดิสซิง พี่ชายของสุรจิตได้รายงานเรื่องดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ และได้เข้าแจ้งความคนหายทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวัน แต่ไม่มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม ตำรวจอาจคิดว่านี่อาจเป็นเรื่องภายในครอบครัว ในทางกลับกัน ตอนนั้นครอบครัวอัตวานยังคงดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จัดดิส พี่ชายของสุรจิตและพ่อของเธอพยายามอย่างต่อเนื่องพวกเขาเดินทางไปที่กระทรวงการต่างประเทศ เรียกร้องให้มีการสอบสวนเรื่องนี้ในอินเดียด้วย ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สุขเดฟ สามีของสุรจิต พยายามเอาเงินประกันชีวิตของภรรยาจำนวน หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสน บาท แต่ความพยายามของเขาต้องล้มเหลว เพราะบริษัทประกันเกิดข้อสงสัยและยกเลิกคำร้องของเขา ทันทีที่คำร้องถูกปฏิเสธสุขเดฟได้ยื่นคำร้องหย่าต่อศาล เขาให้เหตุผลว่าภรรยาของเขาหนีไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อินเดีย และตอนนี้เธอไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับลูกๆของเขาอีก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงที่ถูกเก็บไว้ก็เริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมสมาชิกสี่คนของครอบครัวอัตวาน ในข้อหาฆาตกรรมสุรจิตในอินเดียแต่การจับกุมเกิดขึ้นเพียงวันเดียว หลังจากสอบสวนเล็กน้อย พวกเขาก็ได้รับการปล่อยตัว โดยไม่มีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน พวกเขามีเพียงโทรศัพท์นิรนามของซาจิตและจดหมายที่ไม่สมบูรณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสงสัยว่าซาจิตเองอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนฆาตกรรมนี้ด้วย ข้อกล่าวหานี้ทำให้ซาจิตเสียใจมาก เนื่องจากซาจิตอาศัยอยู่ในครอบครัวอัตวานด้วยความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การหายตัวไปของสุรจิตทำให้ในปี สองพันสี่ ร่างกายและจิตใจที่อ่อนแอของซาจิตเกิดอาการตื่นตระหนกและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่เมื่อซาจิตเริ่มฟื้นตัวที่โรงพยาบาล เธอจึงตัดสินใจว่าจะตัดขาดกับครอบครัวอัตวานทั้งหมด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ทันทีที่เธอออกจากโรงพยาบาล เธอก็ตรงไปที่บ้านพ่อของเธอทันที เธอนั่งลงแล้วเล่าเรื่องให้พ่อของเธอฟังทุกเรื่อง เธอปิดบังเรื่องราวทั้งหมดไว้หลายปีพ่อของเธอรับฟังอย่างใจเย็นแล้วพูดว่า ตอนนี้เธอไม่ต้องกลัวแล้วนะ เธอควรไปหาตำรวจและบอกทุกอย่างตามความจริง ซาจิตเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมด ทำให้ในปี สองพันห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดคดีนี้ขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างเป็นทางการ และเมื่อครอบครัวอัตวานถูกซักถามอีกครั้ง ซาจิตและพ่อของเธอเริ่มได้รับคำเตือนตลอดเวลาจากครอบครัวอัตวานต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนส่งทีมตำรวจไปที่ประเทศอินเดีย โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนจะพักอยู่ที่แคว้นปัญจาบเป็นเวลา สิบ วัน เพื่อพูดคุยกับพยาน ตรวจสอบเอกสารและลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ หลังจากการสืบสวนที่ซับซ้อน ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้า ตำรวจได้จับกุมบาจันคอ สุขเดฟ และฮาเดฟอัตวาน ต่อมาในเดือนสิงหาคมปี สองพันหก ได้มีการพิสูจน์แล้วว่าบาจันคอและสุขเดฟซิงเป็นผู้วางแผนการฆาตกรรมสุรจิต ย้อนกลับไปในวันที่ สาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อสุรจิตและแม่สามีของเธอบาจันคอเดินทางมาถึงประเทศอินเดีย ในวันนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อดาบาซิง ซึ่งเป็นพี่ชายของบาจันคอมารับพวกเธอที่สนามบิน และในวันที่ ห้า วันที่ หก ธันวาคม ทั้งสองได้เข้าร่วมงานแต่งงานของครอบครัวทั้งสองงานในแคว้นปัญจาบ ซึ่งตรงตามที่บาจันคอพูดในตอนแรก และไม่กี่วันต่อมาเมื่อสุรจิตต้องการไปซื้อของ บาจันคอก็บอกว่าตกลง โดยบอกให้เธอไปซื้อของกับดาบาซิง กับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่ง ดาบาได้ขับรถจี๊ปมารับสุรจิต เมื่อเธอนั่งรถไปไม่นาน ดาบาได้ยื่นขวดน้ำขวดหนึ่งให้เธอ เมื่อเธอดื่มน้ำภายในเวลาไม่กี่นาที ทำให้สุรจิตไม่รู้สึกตัว จากนั้นดาบาซิงและเพื่อนของเขาทำร้ายเธอจนเสียชีวิต หลังจากนั้นพวกเขาก็เอาเครื่องประดับของเธอไปทั้งหมด และทิ้งเธอลงในแม่น้ำราวี ดังนั้นจึงไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่พบร่างของสุรจิตอีกเลย การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นที่ศาลอาญากลางในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันเจ็ด การพิจารณาคดีใช้เวลานาน สาม เดือน ซาจิตได้ให้การเป็นพยานต่อศาล ในที่สุดศาลก็ตัดสินให้บาจันคอและสุขเดฟซิงมีความผิด โดยทั้งคู่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในคดีฆาตกรรมเพื่อเกียรติยศ ในขณะที่มีคำตัดสินนี้ บาจันคอมีอายุ เจ็ดสิบ ปี เธอต้องได้รับโทษขั้นต่ำ ยี่สิบ ปี ส่วนสุขเดฟซิงเขาต้องได้รับโทษขั้นต่ำ ยี่สิบเจ็ด ปี ต่อมาในเดือนมีนาคมปี สองพันเก้า บาจันคอได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาล แต่ศาลได้ยกคำร้องอุทธรณ์ของเธอ แต่เนื่องจากอายุและความเจ็บป่วยที่มากขึ้น อัตราโทษขั้นต่ำของเธอจึงลดลงเหลือ สิบห้า ปี ทำให้ในปี สองพันยี่สิบสอง บาจันคอได้รับการประกันตัว สิ่งที่น่าเศร้าของเรื่องนี้ก็คือ คนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองคน ทั้งดาบาซิง พี่ชายของบาจันคอและเพื่อนของเขาไม่เคยได้รับการดำเนินคดี เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้กันบ้างคะ เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ